นะครับ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆ
สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เล็กๆจะกินได้
เล็กๆถึงกินได้นะครับ
อาจารย์ก็ได้อันนี้ถ้วยอยู่นี่
ตอนแรก ใส่ปลายข้าวนะครับ
นิดหน่อยนะครับหนึ่งกำมือ
นิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องพี่เน็คทำกินเที่ยววันนี้นะครับพี่เน็คจะนะครับพี่เน็คจะมาให้อาหารหมูน้อยนะครับนี่นะครับคือหมูน้อยพี่เน็คนะครับ จะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับที่พี่เน็คขุนไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีผสมอาหารกันเลยครับไปครับ นี่ครับพ่อกำลัง ตัดอยู่นะครับ
เราจะเป็นเป็นอาหารลดต้นทุน
จะเป็นผสมอาหารลดต้นทุนนะครับ
ไป
พอ
ไปผสมอาหารอ่ะเราดูกัน
ไปไปเราดู ผสมอาหารกันเลยนะครับ
เอาปิด
เออนะครับ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆ
สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เล็กๆจะกินได้
เล็กๆถึงกินได้นะครับ
ไปส่วนประกอบ
ต่อไป มาผสมน้ำนะครับ
ไปเข้ามาด้วย
ตอนแรก ใส่ปลายข้าวนะครับ
นิดหน่อยนะครับหนึ่งกำมือ
นิดหน่อยนะครับหนึ่งกรัม
เราใส่อีกนิดนึง โอเค ใส่เลยใส่เลย
ฮะ
โอเคใส่ไป
ต่อไปใส่ ใส่หัวอาหาร ครึ่งถ้วยนะครับ
หัวอาหารเม็ดเบอร์สองครับ
อาหารหัวหัวอาหารเม็ดเบอร์สองครับ
ไปรำข้าว
ต่อไป ใส่ ครึ่งถ้วยครับ
ไปสุดท้าย
สุดท้าย
ใส่หญ้า
ใส่หญ้าแล้วก็เราจะไปใส่น้ำ
ยาลูซี่ ลงน้ำ
ไป
ผสมน้ำกันค่ะ
ผสมน้ำครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็ดึง แม่ลูกอ่อนด้วย แล้วก็ใช้มือคนนะครับ
อยากกินแต่ยานั่น
ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาให้หมูกันเลยครับ ไปครับ
ปิดก่อน
ถอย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  ถอยแน่ อืม อืมสูงอ่ะเออ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ลำเลยเออ ถอย เอ้ย ใส่ลงไปให้หมด โอ้ อืม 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 คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งดิ้งๆ ให้พี่นะครับกินเที่ยวด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย